สวัสดีครับผม พบกับสายล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้กะพามาต่อนกครับผม หมายใหม่ครับผม ประเดิมไปแล้วครับผม เมื่อวันก่อนครับ มื้อนี้กะเอารถลงมาเลยพี่น้อง เหาะข้ามคันนามาครับผม ปื๊ดปื๊ดมาครับผม กล้องไปกระแทกกับตัวนี้ครับผม ดังปักเลยพี่น้อง ต้องรอลุ้นครับผม ยังสิอยู่คือเก่าหรือเปล่าพี่น้อง เจ้าตัวนี้ครับผม กระแทกกับแฮนด์นี่ครับ ขี้เกียจย่างมาพี่น้อง ปกติสิย่างมานำนี่ครับผม เลาะมานี่ครับผม มื้อนี้เลยเอารถลัดมานี่เลยครับผม โอ้ย เสียดาย สิเสียของหรือเปล่าพี่น้อง ต้องรอลุ้นครับ <laughs> นายสิบ่เป็นหยังหรอกมั้งพี่น้อง แค่นิดๆหน่อยๆครับผม จะไปทำบุญนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ออปชั่นเต็มครับผม มื้อนี้สัมภาระรุงรังเลยครับผม นี่พี่น้อง ดูครับผม ทางนี้สายเปครับ นี่ ทางนี้ก็อุปกรณ์ต่อนกครับ เต็มเบิดแล้วครับมื้อนี้ โอ้ ครับ คนมันมักหาอยู่หากินครับผม จั่งใดก็เอามาได้เบิดครับ วันก่อนมาครับ วันนี้มานั่งจอบเบิ่งครับผม วันก่อนหาเลาะครับผม แล้วขี่กลับมาทางมื้อนี้ครับ โอ้ น้ำยังพอมีอยู่ครับผม มื้อนั้นน้ำขึ้นมาทางบนนี่ เดี๋ยวเจอกันครับผม ข้ามโพงไปไวมากครับพี่น้อง ดูครับ ทางมื้อนั้นครับผม บุกเข้ามาครับ ดู เป็นปล่องเข้าไปทางโน้นครับพี่น้อง นู่นครับ โอ้ ป่ามันยังรกอยู่พี่น้อง ป่าอ้อยผมยังบ่ทันได้ตัดครับ ประมาณเดือนหน้านี่ครับผม น่าสิได้ตัดอยู่ครับ รอเบิ่งครับผม ยามมื้อแลงครับ มื้อนี้ 3 โมงกว่าครับผม เกือบ 4 โมงแล้วผมมาครับ บ่รู้ว่าสิมีมาหรือเปล่าเด้อพี่น้อง ต้องรอลุ้นนำกันครับผม ตะกี้ที่ขี่เข้ามามันก็พอมีอยู่ครับผม เดี๋ยวเฮ็ดซุ้มใหม่ก่อนครับผม รอดูครับ สิมีมาหรือเปล่าพี่น้อง เดี๋ยวเอาแสแลมบังอีกจักหน่อยครับผม เพื่อกันให้มันเห็นครับผม ไปแล้วพี่น้อง คือว่านกอื่นบ่มีมาเกาะครับผม นกพันธุ์นี้มันมาเกาะอยู่ทางนี้ครับผม อยู่ใกล้ๆ นี่ครับ โอ้ย บางกิ่งไม้พี่น้อง ลองเสี่ยงดวงดูครับผม เรียบร้อยครับ หมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้อง แต้มแรกครับผม ทีแรกเอาลำโพงไว้ทางนู้นครับผม ใต้ต้นนู้นครับ บ่ถึงกับใต้ต้นดอกครับพี่น้อง ไว้ห่างๆ ครับผม มันบินมาเกาะทางบนหัวนี่ครับ <laughs> มันบินมาเกาะทางนี้ครับผม ก็เลยไปเอามาครับ เสียงเอาไว้ข้างๆ นี่ครับพี่น้อง แค่นี้มันจะบินมาเกาะทางนู้นครับผม มันบินมาเกาะฟังเสียงครับ ลองเบิ่งครับผม ลองเอาไปเฮ็ดนำดูครับผม คันว่าเอาวางไว้นำนู่นครับผม มันสิบินมาเกาะทางหัวนี่แหละครับ แต่มันมีต้นไม้ใกล้เคียงครับผม แต่ว่าเอามาไว้ทางนี้ครับผม มันสิบินไปเกาะทางอื่นครับผม อย่างเช่นทางนู้นครับผม ตัวนู้นก็เกาะครับ ต้องคอยพยายามดูครับผม ทางหน้าทางหลังครับพี่น้อง ทางนี้ก็อีกหนึ่งทางครับผม ก็ต้องคอยดูสองทางครับผม มันมาทางไหนทางหนึ่งครับ พอย้ายมาปุ๊บ นกมาเกาะปั๊บเลยครับผม นี่พี่น้อง เดี๋ยวนั่งลุ้นกันต่อครับผม เอาไว้ไกลก็รำคาญเสียงนิดหน่อยครับผม แต่ว่าได้ผลดีครับผม ชัดเจนครับ 100% ครับผม ลองทำตามเบิ่งครับ นกเจ้าครับ มาครับ สามสี่ตัวครับ นี่ นกเจ้านกกระยางนี่พี่น้อง อันเดียวกันครับผม นกกระยางขาวครับ อันนี้บ่น่ากินครับผม ไอ้ตัวที่คอลายน่ากินกว่าครับผม อันนี้มันบ่น่ากินแล้วครับพี่น้อง สีขาวครับ แล้วแต่ครับผม บางคนก็กินครับผม บางคนก็บ่กินครับ เบิดเวลาแล้วครับผม นกน้อยสิกลับเข้าฮังแล้วครับผม ไปเด้อพี่น้อง ได้ตัวหนึ่งครับผมมื้อนี้ ตัวหนึ่งก็ยังดีครับผม ดีกว่าบ่หมานเลยพี่น้อง มื้อนี้ครับ หมดเวลาแล้วครับผม แดดโดนลมตกแล้วครับ หิวเหล้าแล้วครับพี่น้อง ออกมาก็ได้กินครับผม ตัวหนึ่งสองตัวก็ดีใจครับผม ขอให้ได้ออกครับพี่น้อง พอมีเวลาก็ได้ออกมาหาครับผม หาอยู่หากินคือเก่าครับ ผู้ใดมาก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้สายล่านี่ครับผม เป็นกำลังใจครับ นี่ครับ เก็บก่อนครับผม ตัวหนึ่งครับ ตัวหน้าดังตุบครับ ตามนี้นะครับพี่น้อง หมดคืนแล้วครับพี่น้อง ตัวหนึ่งครับผม มื้อนี้ นกอีเหยี่ยวอีแร้งมันมาโกนครับผม มันมาหาเกาะอยู่นำนี่ครับ เปิดเทปไว้มันก็บ่มาครับผม มันมาเกาะอยู่ท่าแถวนี้นะครับผม เสียเวลาเลยพี่น้อง บ่ทันได้ยิงมันครับผม นี่ ไปส่องซุ่มอยู่หม่องนี่ครับผม นกเหยี่ยวมันมาเกาะตามนี่นะครับผม มันมาร้องครับ นี่ ทำให้นกอื่นบ่มีมาเลยครับผม ตัวหนึ่งก็ยังดีครับผม ก็ถือว่าหมานครับพี่น้อง <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม เอาไปเฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้ครับผม รวมๆ กันสัก 4-5 มื้อกะพอได้ลาบแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ ไปก่อนนะครับผม พระจันทร์ขึ้นแล้วครับ พระอาทิตย์ยังบ่ทันตกครับ โอ้ มีมาเกาะตัวหนึ่งครับพี่น้อง มาเกาะตัวหนึ่งครับ ยังบ่ทันไปครับผม สิถูกหรือเปล่าพี่น้อง เอ้า เรียบร้อย หมานครับ โอ้ พี่น้องกำลังสิกลับครับผม มาเกาะพอดีครับผม โอ้ เอ้า กำลังสิกลับครับ กำลังสิกลับ เดินกลับมาแล้วครับผม มาเกาะข้างหลังครับ มาเกาะทางหลัง ก็เรียบร้อยเลยพี่น้อง มาเกาะแล้วบ่บินครับ นี่ครับ เดินเลาะมาทางนี้เลยครับผม เดินมาทางนี้แล้วก็ทันถ่ายจันให้พี่น้องเบิ่งครับผมนี่ มาเกาะนี่ครับ โอ้ เรียบร้อยครับ คนมันหมานครับพี่น้อง กำลังสิกลับครับ <laughs> นกกะบ่บินหนีครับ เอา หมานคือเก่าอีกแล้วครับ ไปเก็บก่อนครับผม พอแล้วพี่น้อง นี่มาอีกครับ นี่นกเจ้าครับ นกเจ้า นี่ไอ้ลายๆ นี่ครับผม นี่พอน่ากินอยู่ครับพี่น้อง โอ้ คันบ่รีบออกมานี่เรียบร้อยครับผม กำลังสิเกาะครับ โอ้ เกาะได้นะ ไปแล้วพี่น้อง โอ้ เสียดาย เสียดายครับผม กำลังสิกลับ โอ้ มาครับ หมานครับผม หมาน หน่อยครับ ถ้ามาช่วงเช้านี่น่าสิดีครับผม นกต่อเข้าดีอยู่ครับผม แต่ว่ามันหมดเวลาก่อนพี่น้อง ถ้ามาช่วงเช้าๆ ครับผม นี่กลับแท้ๆ แล้วพี่น้อง มื้อนี้กลับแท้ๆ แล้วครับ มันสิกลับยังไงครับผม มีมาอีกบ่ บ่มีแล้วครับผม ไปแล้วพี่น้อง